คุณจะใช้มือของคุณจัดการกับอะไร จบชีวิตเด็กกับจบชีวิตหมาร้อยตัวนะเชี่ยจบชีวิตเด็กหนึ่งคนกับหมาร้อยตัวสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ A หรือ B ถ้าเลือกได้คุณจะเลือกอะไรรอบที่แล้วทำไปมีคนบอกว่าคิดไม่ทันคิดตามไม่ทันครั้งนี้ เราก็จะพูดกันช้าๆอย่างเช่นว่าข้อแรกคุณจะเลือกเป็นใครระหว่างคนฉลาดหรือคนหล่อ ช้าไป ฝั่ง A คนฉลาดฝั่ง B คนหล่ออืมค่อนข้างยากอะเนอะแต่เอาจริง ๆ แล้วผมคิดว่าเป็นคนฉลาดก็ไม่ได้จะหน้าตาแบบนี้โอเค แค่เอารูปภาพมาประกอบเฉยๆเพราะงั้นจะตอบว่าเป็นคนฉลาดนะครับ มันจะมีเสน่ห์อะเออไม่ต้องหล่อมากก็ได้ แต่มันจะมีเสน่ห์ของมันเองอะนะ สี่สิบหก ต่อ ห้าสิบสี่ ว้าว ดูทรงแล้วคนฉลาดจะเริ่มน้อยลงแล้วเนี่ย คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนฉลาด เอ้ยก็มีเหตุผล แต่คนแม่งมีหลักการกันมากเลย ไม่มีใครรู้จักแซคเอฟฟอนในอีกร้อย year หรอก แต่ว่าทุกคนจะรู้จักคนที่ชื่อสตีเฟนฮอว์คิง นี่ก็จริงนะครับ คนที่เราฟัง B คนนึงบอกว่าฉันไม่ต้องการการถูกจดจำฉันอยากมีความสุข อืมก็มีเหตุผล แล้วแต่ทุกคนคิดยังไงไอ้นี้เป็น topic ที่โคตรงงเลย แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่การเลี้ยงดูแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกัน อันที่ สอง A รวยที่สุดในโลก B อมตะอื้อหือ A ก็น่าจะ work นะชีวิตรอบเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าควรเลือกอันไหนดี ผมขอเลือก A แล้วกัน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มีตังค์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ immortal A ส่วนสูงครึ่งหนึ่งของตัว A B น้ำหนักเพิ่มขึ้นไป หนึ่ง เท่าตัว อืม เป็นคำถามที่ดี ระหว่างอ้วนกับส่วนสูงลดลง ในกรณีที่ตลอดไปผมคิดว่า double your weight ดีกว่า เป็นกล้ามเนื้อไงเอ้ยฉลาด สามสิบหกเขาหรอ มีแต่คนไม่อยากอ้วนเหรอ คือเราสามารถมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากกล้ามเนื้อได้นะทุกคน มาดูกันว่าความคิดเห็นเขาคิดยังไง B คุณทำให้มันสูงขึ้นไม่ได้นะ Double my weight is in muscle yes จริงๆแล้วเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อ หกสิบสี่ ก็ตาม ระหว่างเจาะรูกับสัก ตอนนี้ผมก็เจาะอยู่นะครับ มีคนคอยมานั่งสังเกตว่าผมใส่ต่างหูอะไรวันนี้ ขอบคุณนะครับ เลือกเจาะเจาะเลย แต่ไม่เจาะสะดือนะ เจาะแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์สัก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะ เลือกได้ สอง อย่าง อย่าทำร้ายร่างกายของตัวเอง โอ้ จริงจังมากอ่ะ ไม่เอาสิ ไม่เอา คุณจะเป็นอะไรระหว่าง A ทนายความ B หมอ ถ้าผมมีความรู้ทั้งสองระดับที่แยกแยะได้พอๆกัน ผมอยากเป็นหมอมากกว่า B ครับ ห้าสิบสี่เฮ้ยผมจะได้ไปช่วยโควิดไง ต้องขอบคุณคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเปิดเจอคลิปนี้อยากรู้ว่าพวกผมขอบคุณมากนะครับ ที่คุณช่วยเต็มที่สำหรับโรคโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือชีวิตเด็กที่ไม่เคยเห็นในแอฟริกา มีดาบ lightsaber ของจริง ถามจริง ดาบ lightsaber เนี่ยนะ A ยังไม่ต้องคิด อืมเอาเหรอ มีคนอยากได้ดาบ lightsaber จริงๆด้วยเหรอ อ๋อ แต่ก็จริง ๆ นะ มันก็คิดได้ สอง แบบ มาดูความคิดเห็นกัน เขาบอกว่า you save the lightsaber then save many children อ๋อ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าคนที่เลือก lightsaber แม่งเป็นคนเย็นชามากเลยนะ เลือก lightsaber มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นเขาอย่าไปตัดสินเขาสิ ดีไม่ดีเขาเลือกด้วยตัวเองนะครับทุกคน หนังไหนดีกว่ากัน A Harry Potter B Twilight Vampire Twilight อะนะ ผมขอตอบว่า Harry Potter แล้วกัน เพราะว่าผมไปแอบดู spoil มาแล้วทุกคน <laughs> อู้เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าเหมือนจะมีประเด็นดราม่าอะไรก็ไม่รู้อยู่ในเรื่อง Vampire Twilight นะ ที่นักแสดงจะไม่ค่อยชอบบท Harry Potter ก็ชนะไปอย่างขาดลอยเลยนะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อ ยี่สิบสอง คุณจะเลือกอะไรระหว่าง A ย้อนเวลาได้กับหยุดช่วงเวลานั้นได้ นานตัวนานก่อนจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเปล่า อย่าเลย <laughs> ไม่เคยร้องเพลง ถ้าแค่หยุดเฉยๆไม่ไปอนาคต ผมก็ย้อนเวลาไปแก้ไขดีกว่าครับ เหมือนแบบมี checkpoint โอเคทำใหม่เกิดใหม่ฮะ feel คงประมาณนั้น หกสิบหก ต่อ สามสิบสี่ อู้ ดูคนที่ตอบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แอบดูคนสวยหล่อ อืม น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> A มีชู้เอง B แฟนของเรามีชู้หูยยากอะเนี่ย โคตรเจ็บเลยอะแต่ผมขอตอบว่าโดนนอกใจเองแล้วกัน อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราคู่ควรกับคนดีนะครับ แต่บางคนทนความเจ็บไม่ไหวเขาก็ยอมเป็นชู้เองเว้ย บางครั้งที่เลือกใครหลายๆคน เพราะว่าคุณกำลังไม่ไว้วางใจในตัวเขา และไม่ไว้ใจในตัวเองว่าจะเจอรักแท้จริงจากเขา ถ้าคุณยิ่ง ใครขับมอไซค์วะ <laughs> ถ้าคุณยิ่งเผื่อใจให้ตัวเอง มีคนคุย ห้าหก คน ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว คุณก็ไม่เหลือใคร ฝากไว้ให้คิส <laughs> เหมือนหล่อคุณจะใช้มือของคุณจัดการกับอะไร จบชีวิตเด็กกับจบชีวิตหมาร้อยตัวนะเชี่ยจบชีวิตเด็กหนึ่งคนกับหมาร้อยตัว เออเนื้อหารุนแรงเด็กในเกม The Sims กับหมาร้อยตัวในเกม The Sims ใช่ไหมเป็นเด็กแล้วกันโอ้นี่ไง ทุกชีวิตมีค่านะทุกคนอยากตบคนที่คิด question นี้จริงๆ ใช่ครับ แต่มันหมายถึงในเกม The Sims ไง คุณจะเลือกอะไรระหว่างมี zombie apocalypse กับมี World War Three โห ดีดีดีคำถามนี้เอาใจเกมเมอร์สินะ zombie apocalypse ก็คือซอมบี้บุกโลก ความเสียหายแม่งพอๆกันเลย แต่จำนวนคนเหลือรอด เอาจริงๆ World War Three คนน่าจะเหลือรอดเยอะกว่าเพราะวะแต่อาวุธแม่งรุนแรงมากเลยนะยุคสามเนี่ย เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้ไหมในภาพยนตร์ที่เราดูทุกวันเนี้ยการทหารล้าหลังไปสิบปีนะครับคิดภาพดูปืนแบบยิงตัวกระจายปุ้ยปุ้ยระเบิดตุ้มตุ้มเครื่องบินก็ค่อยพังทีละแถบทีละก้านเครื่องบินอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบหายไปทั้งลำโดยไม่มีเขม่าวควันลงมาเลยคือน่ากลัวและอันตรายมาก ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะรอดเยอะขนาดนั้นด้วยนะ แต่มันก็ต้องมีหลุมหลบภัยอะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วบางโซนมันก็ยังพอใช้ได้แต่สำหรับซอมบี้แม่งไปทุกที่และแม่งไม่เลือกใครด้วยเพราะงั้นผมเลือก World War Three ไปก่อนเด้อ ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้า ซอมบี้ไม่มีนิวเคลียร์ <laughs> YOLO กับ Hakuna Matata Hakuna Matata ดีกว่ามั้ง YOLO นี่คือเกียนเกียนปะผมไม่แน่ใจว่า YOLO หมายความว่าอะไร แต่ผมเข้าใจว่า Hakuna Matata นะครับ A ครับ Hakuna Matata เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ YOLO แปลว่าอะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับฟรีสตาร์บัคหนึ่งปีกับใช้งาน iTunes ฟรีตลอดไป หูตลอดไปเลยเหรอ ถ้าเรากินวันละแก้ว แก้วละสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน <laughs> เจ็ดหมื่น ต่อปี iTunes รายเดือนราคาปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ คิดประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบ นิดๆ ผมอยู่สัก เจ็ดสิบ แล้วกัน ป้างฮู้แต่อนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะ A คุยกับสัตว์ได้ B พูดได้ทุกภาษาวู้ เดี๋ยวน่ากลัวนะถ้าเกิดมดเดินมาแล้วเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมึงลงไปดิกูจะกินน้ำตาลอาจจะได้ยินแม้กระทั่งไรที่อยู่บนหัวคิ้วเราก็ได้นะน่ากลัวอันนี้ผมคุยทุกภาษาดีกว่าวะเฮ้ยทุกภาษาก็รวมสัตว์ด้วยสิเออว่ะคุณจะเล่น Russian roulette ไหมเพื่อหนึ่งร้อยดอลลาร์หูแบบตายไปเลยอันนี้ยังมีโอกาสเสี่ยงนะเจ็ดในหนึ่งที่คุณจะตายหูหู shit ไม่เอาดีกว่ามีตังค์น้อยๆแต่รอดชีวิตดีกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาบอกว่าไม่อยากตายกันทั้งนั้นเลยระหว่างมีความรักที่ดีแต่มีเรื่องบนเตียงแปลกๆกับความรักที่โคตรแย่แต่เรื่องบนเตียงสวยงามโอ้ รู้สึกดีที่ได้ตอบคำถามนี้ครับ ผมขอตอบเป็น excellent relationship ดีกว่านะ ไม่ต้องบอกเหตุผลนะความรักดีๆ ก็จะพาเราไปเจอเรื่องดีในเรื่องอื่นๆ เรื่องเซ็กไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีความรักก็ได้ เอาเป็นว่าน้องๆนะครับที่ยังอายุน้อยๆอยู่ไปถามพ่อแม่แล้วกันว่าคิดเห็นยังไง หกสิบต่อสี่สิบ โอเค ความคิดเห็นเขาคือ ผมแค่อายุเก้าขวบเองครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าเซ็กคืออะไร คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับทุกคน ขอให้สนุกกับคลิปนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ดราม่าเด้อ